สวัสดีจ้า วันนี้เพื่อนๆกินไข่กระทะด้วยกันนะคะ เดี๋ยวชวนเพื่อนๆทำไข่กระทะ วันหยุดจะมีคนเขาชอบกินค่ะ ก็เลยต้องทำสายแล้วล่ะ ใส่ เราไม่มีเตาถ่านเลยใส่เตาแก๊สนะคะ อันนี้ซื้อมา น่าจะยังไม่ลองทำนะ ไม่รู้เคยทำหรือยังไม่แน่ใจ ไข่กระทะ กระทะแบนเรียบนะคะ เราจะใช้เป็นเนยนะคะ ใช้เป็นเนยทา รู้สึกว่าจะเอียงเนาะ เนี่ยค่ะ นี่แหละมีปัญหาตรงเอียง จะทำยังไง <laughs> ที่หาอะไรมาวางแล้วไม่ได้นะคะ มันเอียง ถ้ามันเอียงเดี๋ยวหาอะไรรองก่อนแป๊บนึงจ้ะ มาจ้า อ่ะ เมื่อกี้กระทะมันเอียงค่ะ หาอะไรรองแล้ว เราไม่ค่อยได้ใช้เนาะ พอมาตั้งอย่างนี้ก็เอียงเนี่ยค่ะ เราใส่เนยไปนะคะเพื่อนๆ มันที่จริงมันก็เป็นกระทะปิ้งย่างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ อ่ะ ใส่ไข่ไปเลยจ้า ใส่ไข่ไปเลย ดูดิ มันเอียงก็วิ่งมา มันก็วิ่งมาฝั่งเดียวใช่ไหมเนี่ย เนี่ยวิ่งมาฝั่งเดียวเลย หาอะไรวางก่อน อ่ะ ได้ละ เนี่ย ใส่ไข่ไปทั้งหมดห้าฟองจ้า ไข่กระทะ ไปดูว่าจะติดกระทะไหม มันไม่ใช่กระทะไข่กระทะนะ เป็นกระทะไอ้เนี่ยนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่พริกไทยไปเลยนะคะทุกคน ใส่พริกไทยไปเลยนะ เนี่ย ไข่กระทะ <laughs> ไปดูว่าจะน่ากินไหมคะ ลุ้นไปด้วยกัน ใส่พริกไทยเสร็จแล้วก็จะใส่นะคะ แม็กกี้ ซอสแม็กกี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่เนี่ยค่ะ เครื่องหอมใหญ่ โอ้ย หอม แค่คิดก็หอมแล้วนะคะทุกคนค่ะ นี่แหละไข่กระทะ ใส่ไปห้าฟองนะคะ หอมใหญ่ตามด้วยมะเขือเทศจ้า มะเขือเทศ ต้นหอม ต้นหอมเราจะไว้โรยหน้านะคะ เนี่ย รู้สึกว่าตรงกลางเขาจะไม่ไหม้ค่ะ นี่แหละ มีหมูยอกับโบโลน่า เขาเรียกอะไร โบโลนาย่าอะไรนี่แหละ โบโลน่า โอ๊ย เราก็บ่ถูกเนาะ อ่ะ ใส่หมูยอไป โอ้ย ดูไข่กระทะ ดูสีสันนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เนี่ย ไฟเขาอยู่ตรงนี้ไง ไฟเขาอยู่ตรงกลางไง เขาก็เลยไหม้ตรงกลาง ถ้าเป็นถ่านน่าจะสวยมากเลยนะ อันนี้เป็นแก๊สเล็กอะ ไม่รู้จะใช้ได้ไหม เนี่ย โรยไป ไปแล้วก็โรยเนี่ยค่ะ ต้นหอมผักชี โอ้ย มาดูไข่กระทะกัน เพื่อนๆ ดูว่ามันจะน่าทานไหม แล้วเราก็ปิดไว้เลย ครอบไว้เลย นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับดีกว่า ไม่ใช่จะหมุนเวียนให้เขาสุกเนาะ เอาแล้วจ้าเพื่อนๆ มาเปิดดูกัน ได้ ได้ ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นเตาแก๊สก็ได้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้มันเป็นแก๊สเหมือนกัน แต่มันเป็นแก๊สหัวเล็กเนาะ ถ้าเป็นแก๊สไอ้เนี่ยก็ดีเหมือนกันนะ อ้าว นะคะเพื่อนๆ ค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ ใช้ได้เหมือนกันนะคะทุกคนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายภาพนิ่งอันนี้ให้ดูชัดๆ นะคะ ค่ะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ในช่องสายไหมช่างผาสุกนะคะ วันนี้ขอลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ